คุยกับท่านรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะครับเพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เขาเคาะมาตรการคุมสินค้าใช้ได้2ทางสินค้าประเภทไหนเป็นอะไรใช้ได้2ทางมันเป็นสินค้าส่งออกสินค้านำเข้าอะไรยังไงหรือยังไงเดี๋ยวคุยกับท่านรองครับท่านรองดวงอาทิตย์นิธิอุทัยอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับรองครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ
ครับผมท่านรองครับโอ้เห็นข่าวออกมาเนี่ยว่าพาณิชย์เคาะใช้มาตรการการขออนุญาตคุมส่งออกสินค้าใช้2ทางพอพูดถึงสินค้าใช้2ทางเนี่ยประชาชนนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับมันคืออะไรฮะ
ครับ ใช่ครับคือเอาง่ายๆครับคุณณัฐพงศ์ปกติแล้วเนี่ยสินค้าที่เราส่งออกไปมันก็คือเราก็กินใช้จ่ายใช้คือใช้กินกันหรือใช้ซื้อขายกันที่เราเห็นกันอยู่คราวนี้สินค้าบางรายการนะครับมันสามารถเอาไปใช้เป็นองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของอาวุธทำลายล้างสูง
อืม อืม
สามารถใช่ไหมครับ เราจะไปคิดไหมล่ะไอ้เครื่องที่เราใช้ในห้องทดลองไอ้เครื่องมันหมุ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 นเนี่ย
อืมอืม
มันสามารถเอาไปใช้กับ เป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์นิวเคลียร์
อืม
ทำระเบิดนิวเคลียร์อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งไอ้ลูกปืนที่เราอยู่ในล้อรถเนี่ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันสามารถทำเป็นอาวุธได้อีกอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละครับนี่คือสินค้าสองทางใช้ได้สองทาง
ครับ อา อา
นะครับให้ท่านเห็นภาพสินค้าเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันสามารถเอาเป็นองค์ประกอบของ สินค้าที่ไปใช้กับอาวุธได้
อาเพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้ก็คือจะต้องpoint มันคือต้องเป็นสินค้าที่ไปใช้กับอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
คือปกติถ้าใช้อย่างลูกปืนทั่วไปก็ไปใส่ในรถเอาไปใส่ในล้อรถไปตัวเป็นตัวหมุนถูกไหมแต่ว่าพอแกะเข้ามาไอ้ลูกกลมๆเล็กๆบางทีมันอาจจะไปใช้อย่างทำอย่างอื่นหรือว่าไอ้ตัวลูกปืนเองเอาไปทำ
อาวุธ จะ ใช่ใช่ ใช้อย่างอื่นได้ด้วย
กับไอ้ของอาวุธได้อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็พยายามโฟกัสไปที่สินค้าที่มันไปใช้กับอาวุธที่มีทำลายล้างสูงด้วยนะ
เออ อืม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 
นะครับเราใช้ศัพท์ย่อๆเนี่ย WMD Weapons of Mass Destruction
ครับ
นะครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลมาจาก เราต้องทำตาม สหประชาชาติครับมันเป็นข้อมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติตั้งแต่ปี 2547 นะครับ
อืมครับ
ครับ ครับให้เราคุมสินค้าเหล่านี้นะครับให้แน่ใจว่ามันไม่ไปเผยแพร่เอาไปใช้ไปแพร่ขยายอาวุธเหล่านี้ครับ
อา ครับผมแล้วอย่างนี้เราจะต้องคุมยังไงครับเพราะว่าอันนี้มันพูดถึงมาตรการเรื่องของการส่งออกนำเข้าอะไรเหรอครับหรือยังไงครับ
ครับครับคืออย่างนี้ครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้สินค้าเนี่ยนะฮะเราไม่ได้คุมทุกตัวรายการสินค้าผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเราใช้ระบบพิกัดอัตราภาษีที่เรียกว่า SS Code อยู่แล้วใช่ไหมครับเราไม่ได้คุมทุกตัวนะครับเราไม่ได้คุมทุกตัวตัวสินค้าเหล่านี้มันก็ถูกสกัดออกมาแล้วว่ามันมีสินค้าประเภทกลุ่มอะไรบ้างซึ่งมันก็จะมีพิกัดของมันต่างหากนะครับแยกเป็นหมวดเหมือนกันเลยนะครับจะมีสัก10หมวด
อืม อืม
นะครับ จะมีสัก10หมวด มันก็ไล่ไปหมวด0ยันหมวด 9นะครับหมวด0ยันหมวด9ซึ่งเรา
ครับ
หมวดศูนย์เนี่ย มันเกี่ยวกับวัสดุเครื่องจักรที่แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้กับนิวเคลียร์ยกตัวอย่าง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยเราจะคุมก่อน
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าถ้าสินค้าของท่านเนี่ย ตกอยู่ในกลุ่มเนี้ยท่านต้องมาขออนุญาตการส่งออก
ครับ
ครับนี่คือหลักๆง่ายๆนะครับหลักง่ายๆเลยนะครับ
อืม มันมีตัวอย่างไหมที่จะเห็นได้ชัดหน่อยไอ้คำว่าวัสดุเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ใช้กับนิวเคลียร์เนี่ยที่เป็นสินค้ากลุ่มเนี้ยฮะที่เราพอจะแบบเอออันนี้มันใช้สองทางจริงๆมีไหมฮะ
ครับ ครับ เช่น เครื่องอุป ปฏิกรณ์นิวเคลียร์หรือถังโลหะ
อืม อืม
ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติเฉพาะหรือแขนกลที่มีหมายคุณสมบัติเฉพาะ หรือกรณีเครื่องจับ นิวตรอนซึ่งมันเป็นเทคนิคมากๆครับคนในวงการก็ถึงจะทราบ
อืม อืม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 
นะแผ่นกั้นที่มีความหนาพิเศษวัสดุพิเศษอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับครับ
อืม
ซึ่งคนอยู่ในวงการซึ่งปกติพวกนิวเคลียร์เนี่ยเราก็มีใช่ไหมฮะใช้นิวเคลียร์เพื่อสันติเราไปใช้ แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีลักษณะของมันเฉพาะออกมาครับ
ครับ เออก็คืออันเนี้ยเป็นกลุ่มหนึ่งละกลุ่มเราโฟกัสไปที่กลุ่มนี้ก่อนถูกไหมฮะไอ้
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ท่านรองบอกว่าไอ้วัสดุเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ใช้กับ นิวเคลียร์อันเนี้ยกลุ่มนี้ก่อน
นิวเคลียร์ครับ ครับ
และกลุ่มอื่นๆนี่คือเดี๋ยวเราค่อยทำตามลำดับระยะเวลาหรือยังไงฮะ
ครับ คือครับอย่างนี้ครับ อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ครับเรามีทั้งหมด10หมวด
ครับ
นะครับเราจะเริ่มคุมปีเนี้ยเริ่มที่เราจะถึงวันที่มกราเนี่ยนะครับหมวด0คือนิวเคลียร์ก่อนนะครับส่วนหมวดอื่นเนี่ยเราก็จะดูว่า เฟส2ของเราเนี่ยเราตั้งเป้าเป็นหมวดเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์การบินนะครับซึ่งเราเรียกว่าหมวด7ยานพาหนะอุปกรณ์ทางทะเลนี่หมวด8 แล้วก็หมวด9คือการบินอวกาศและการขับดัน
อืม อืม
ท่านอาจจะ สงสัยว่าทำไมเราถึงกระโดดอย่างนั้น นะครับคืออย่างนี้ครับเราจะเอาค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากมาตรการนี้เป็นมาตรการที่ใหม่มากสำหรับประเทศไทยนะครับเราจะค่อยๆค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับเราเริ่มจาก
อืม
กลุ่มซึ่งกระทบกระเทือนน้อยก่อนและขยับขยายขึ้นนะครับ เราดูเนี่ยหมวดที่ผมนำเรียนเรื่องเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์การบินอุปกรณ์ทางทะเล
อืม
การบินอวกาศก็ดูสถานการณ์ด้วยเพราะว่าจากกรณีของทุกวันนี้ ที่เป็นประเด็นสำคัญอย่างโดรน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในหมวดถัดไปที่เราจะคุม อย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม อืม
นะครับดังนั้นเราดูองค์ประกอบหลายองค์ประกอบครับว่าเราจะพยายามให้กระเทือน ผู้ประกอบการอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ดูจำนวนผู้ประกอบการดูจำนวนมูลค่าการส่งออกนะครับในเวลาเดียวกันเราห่วงเวลาเราค่อยๆอธิบายวิธีการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ
อืมและ เรื่องเนี้ยที่เราจะเริ่มวันที่1มกราคม 2569เนี่ยนะฮะที่เราจะต้อง
ครับ ครับ
มีการขออนุญาตที่จะต้องลง
ครับ
ทะเบียนอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันคืออะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ครับ
ผมนึกอย่างนี้เลยเอาสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ถูกไหมเมื่อกี้พูดถึงนิวเคลียร์ใช่ไหมแล้วจริงๆที่
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่ไหนละที่โคราชเนี่ย
ครับ
นครราชสีมาจะมีหน่วยงานหนึ่งที่เขาดูพวกไอ้แสงซิงตอนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ ครับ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 
ใช่ไหมฮะไอเนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับหมวดนี้แหละ
ต้องครับ
หรือผมอาจจะเข้าใจผิดก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องถ้าเขาเกี่ยวข้องเขามีของวัสดุไอ้พวกเนี้ยเขาต้องทำยังไงหรือว่าก่อนที่เขาจะไปซื้อมาเพิ่มเติมมันจะต้องมีการนำเข้าจะต้องมีการส่งออกจะต้องไปขออนุญาตอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเขาจะต้องทำยังไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง ครับ อ่ะ อ่า ครับผมเริ่มอย่างนี้ หลักการของการดูในการที่จะส่งออกว่าท่านจะต้องขออนุญาตหรือไม่ต้องขออนุญาตเนี่ยท่านดูอย่างนี้
อืม
หลักการมันคือว่าให้ท่านดูรู้จักสินค้าตัวเองก่อน ว่าสินค้าของตัวเองน่ะมีลักษณะอย่างไร
อืม
นะฮะจะใช้คำว่า know your product
อ่า
KYP เราเคยได้ยินใน
ครับ
KYC ตอนนี้ KYP
ครับ
know your product ก่อนนะครับว่าสินค้าของท่านเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ ซึ่งท่านก็ต้องดูในรายละเอียดนะคุณลักษณะของสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยดูซิว่าถ้าใช่ถ้าตรงมีความเข้าข่ายท่านดูจาก SS Code นี่แหละท่านดูว่าเข้าข่ายไหมถ้าท่านเข้าข่าย อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะไม่ใช่สินค้าต้องควบคุมก็ได้นะเอาแค่เข้าข่ายก่อน
อืม
เสร็จแล้วท่านก็ไปดูว่าอ่ะคุณลักษณะท่านใช่ไหมถ้าใช่ถ้าคุณลักษณะตรงจากจานที่เราบอกอยู่ในพิกัดเนี่ย ท่านถึงจะไปขออนุญาต
อืม
นึกออกไหมครับดังนั้นท่านเมื่อท่านขออนุญาตท่านก็ไปลงทะเบียน ลงทะเบียนเวลาเป็นขอเป็นผู้ส่งออกก่อน
อืม
นะครับเสร็จแล้วพอลงทะเบียนเสร็จปั๊บท่านก็ไปเข้าระบบที่เราเตรียมระบบไว้ให้แล้วนะครับก็คือว่าท่านไปขอท่านก็ยื่นเอกสารว่าอ้าว สินค้าของท่านเป็นลักษณะอะไรมีคุณสมบัติอย่างไรและผู้ซื้อของท่านเป็นอย่างไรเป็นใคร
อืม
นะครับ แล้วท่านก็ยื่นเอกสารมาแล้วกรมจะมีคณะกรรมการพิจารณานะครับหน่วยงานที่ช่วยกันดูซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง งานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเขามาเป็นเอ็กซ์เพรสให้กับเราด้วย ช่วยกันดู
อืม
และถ้าดูว่า ไม่มีปัญหาอะไรปลายทางถูกต้องไม่มีปัญหาไม่ได้เป็นผู้ต้องห้าม
อืม
ภายใต้สหประชาชาติเราก็ออกใบอนุญาตไปปกติ
อืม
ไม่มีอะไรง่ายมากครับทุกอย่างผ่านระบบหมด
อ่า
<laughs>
คือถ้าฟังอย่างนี้ก็คือเราเน้นเรื่องของผลิตเพื่อส่งออกถูกไหมฮะ
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไอของที่มันเกี่ยวข้องนี่คือส่งออกนะนำเข้าไม่เกี่ยว
ถูกต้องครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวณนาทีนี้ไม่เกี่ยวครับ
คือ ณนาทีนี้ยังไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้น
นาทีนี้ไม่เกี่ยว
ถ้าส่งออกถ้ามันเข้าข่ายเป็นวัสดุเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์ใช้เพื่อนิวเคลียร์อะไรพวกเนี้ยนะหรือว่าทำลายล้างสูงอะไรเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มแรกเนี่ยลำดับวันที่1มกราคมถ้าไออุปกรณ์ของที่คุณส่งออกเนี่ยอันเนี้ยคุณต้องมาขออนุญาตก่อน
ครับ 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 ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า
ครับเราได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยจากกรมศุลกากรสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติช่วยกันดู
ครับ
นะครับแล้วเราหน่วยงานราชการเนี่ยพยายามจะดูอะไรที่เราจะ facilitate นักผู้ส่งออกของเราได้ดีที่สุด นะครับ
อืม
พยายามจะดูแต่แน่นอนครับมันต้องหาความสมดุลระหว่างอะไรเรื่องการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย
อืมอืมมันมีเยอะเหรอท่านรองไอวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรที่มันใช้กับนิวเคลียร์ในบ้านเราเนี่ยเราทำได้เหรอ
นะครับ โอ้ผมจะบอกให้ท่าน จำนวนบริษัทเนี่ยนะครับที่ส่งออกเนี่ย นิวเคลียร์เนี่ยมีสัก 5,000 กว่าราย เนี่ยอันนี้เราดูนะ
อ๋อเหรอ
เราดูเนื่องจากว่าสิ่งนี้เวลาเราออกจำนวนบริษัทเนี่ยอาจจะสับสนเพราะว่าในหนึ่งตัวสินค้าเนี่ยมันอาจจะปรากฏอยู่หลายหมวดก็ได้
เออ
หลายสินค้าแต่เพราะสินค้าตัวเดียวมันอาจจะไปปรากฏ ในหลายพิกัด
ครับ
นะครับ ดังนี้ มันจะมีสัก 5,000 กว่ารายนะครับในกลุ่มเนี้ยนะครับในสัก 5,000 กว่ารายนะครับ
เออ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างผมขอย้ำนะครับว่าท่านเข้าข่ายแต่ท่านอาจจะไม่ต้องขออนุญาตก็ได้
อืมๆๆๆๆๆ
เวลาเราบอกกันเนี่ยเราต้องให้เข้าข่าย นะครับเดี๋ยวประมาณสัก 5,000 รายแล้วส่งออกประมาณ ก็ไม่เบานะครับ
อืม
<laughs> ไม่เบานะครับว่าเราส่งออกอยู่ประมาณสัก เกือบพันล้านนะครับ
อ
หลักพันืล้านครับ
ม
ครับ นะครับ
อืมๆ
ดังนั้นผมว่า เราก็ต้องให้ความระมัดระวังเพราะว่าเราประเทศผู้ส่งออก
ครับ
นะฮะเราก็ต้องให้ความสำคัญว่าเราต้องไม่ให้ประเทศเราเนี่ยถูกขึ้นตราหน้าว่าเราส่งสินค้าเหล่านี้ออกแล้ว
ไปทำอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ไปทำให้เกิดความเสียหายอะไรกับประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับเออ
ไปสร้างความเดือดร้อน ถู กต้องครับถูกต้องครับเราต้องแน่ใจเพราะเราต้องการ ความมั่นใจทั้ง อะไรล่ะ ผู้นำเข้าทั้งหลายต้องมั่นใจนะครับตลาด
เออๆ
ผู้ซื้อของเราต้องมั่นใจครับ
เออแสดงว่าไอ้มาตรการนี้เราดูคนที่เขาเป็นผู้ซื้อด้วยเหรอครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับหลักการมันจะดูสองอย่างครับตอนแรกผมเรียนท่านผู้ฟังกับคุณ ณัฐพงศ์ว่า
ณัฐพงศ์ครับ
ครับว่าเราดู know your product คือรู้จักสินค้าของเรา
เออ
เมื่อท่านต้องขออนุญาตเนี่ยท่านต้อง know your customers ด้วย คือต้องดูว่าปลายทางของท่านเขาเป็นใคร
อ๋อ เออ
นะครับไปเกี่ยวข้องอะไรกับ ก่อการร้ายไหม
ครับ
ดูอย่างไรท่านก็ไปดูใน list ของสหประชาชาติเขาจะมี list นะครับซึ่งในเว็บไซต์ของกรมการค้าต่างประเทศก็มีนะครับว่าปลายทางเนี่ยอย่าไปเกี่ยวข้องนะ
อืม อืม
นี่เวลาทีนี้มันก็อาจจะยากนะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรในทางการค้าเนี่ยนะครับสมมติฐานเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นคนดีหรอก นะครับไม่ถูกเอาไปใช้หรอกดังนั้นถ้าอาจจะต้องขอแบบฟอร์มคำยืนยันว่าผู้ ลูกค้าของคุณน่ะไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับอันนี้เราก็จะดูอย่างนี้ประกอบ
อืม
ครับ ดังนั้นสรุปแล้วเวลาท่านจะค้าขายเนี่ยท่านต้องดูทั้ง
อืม
know your product แล้วก็ know your customers
ครับครับผม
ครับ
แล้วอย่างนี้ทางกรมจะทำยังไงคือเรารู้แล้วว่ามีบริษัทห้างร้านที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณสัก 5,000รายเราจะส่งเอกสารไปบอกเขาว่าเอ้ยจะต้องมายื่นใบขอใบอนุญาตนะหรือเขาต้องรู้เองหรือว่าเขาจะต้องไปติดต่ออะไรยังไงฮะเราเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่รู้นะ
ครับ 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 ผม
ถูกไหมฮะ
เริ่มอย่างนี้ครับจริงๆทุกวันนี้นะครับ ท่านผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยท่านสามารถเข้าเว็บไซต์กรมการค้าต่างประเทศเลย
ครับ
นะครับและจะมีเว็บให้ท่านลองทดสอบดูซิว่า พิกัดที่ท่านส่งออกเนี่ย มันเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายท่านไปลองใช้ดูตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย นะครับสามารถลองได้เลยถ้าเข้าข่ายท่านก็ไปดูตัวสินค้าอย่างที่ผมบอก
อืม
นะครับแต่นี้ เราทำยังไงให้ผู้ส่งออกทุกคนได้รับทราบต้องเรียนครับเราไปที่ผู้ส่งออกเยอะมากเลยสิ่งที่เราทำได้นะครับและเราก็พยายามเอาวิชมากที่สุดเลยนะครับเราทำอยู่หลายประการนะครับ
อืม
คือประการแรกก็คือว่า เราจับมือกับ สถาบันภาคเอกชนสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสภาผู้ขนส่งสินค้าทางเรือนะครับเอาวิชให้ได้มากที่สุด
อืม
นะครับ เราจับมือกันนะครับว่าแล้วก็จัดสัมมนาจัดอบรมอย่างล่าสุดนี่เราจัดไปเมื่อ 20 พฤศจิกายนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกับสภาอุตสาหกรรม นะครับกับสมาชิกสภาอุตสาหกรรมนะครับทั้งผ่านซูมด้วยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
แล้วประเดี๋ยวต้นเดือนธันวาเดี๋ยวเราจับมือสภาหอการค้าอีกนะครับอธิบายขั้นตอนนะครับต้องทำอย่างไรที่มาที่ไปอย่างไรนะครับประเดี๋ยวต่อมาหลังจากสภาหอที่เราจับมือสภาผู้ขนส่งสินค้าทางเรือไปอธิบายสมาชิกเขาอีกนะครับ เสร็จแล้วถ้าไม่พอ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหมวดศูนย์นิวเคลียร์เนี่ยเราก็จับมือกับทางปสหรือปรมาณูสันติเราจะโฟกัสกลุ่ม
อืม
นะครับไปยังกลุ่มผู้ที่เขาทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น ส่งออกสินค้าในกลุ่มนี้ซึ่งเขาเคยทำอยู่กับปรมาณูสันติอยู่แล้วเนี่ย
อืม
คราวนี้ให้เขามาลองใช้ระบบเลย ระบบที่เราออกแบบให้เขาลองใช้จริงๆเลยว่าเป็นยังไง
ครับ
นะครับดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำนะครับ
อืม
ครับ
อืมอืม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยจริงๆผมอยากจะเชิญชวนด้วยซ้ำถือโอกาสเชิญชวนครับว่า เรามีระบบที่เรียกว่าโปรแกรมระบบการตรวจสอบภายในองค์กรนะครับเราเรียกว่า ICP Internal Compliance Program เนี่ย
ครับ
นะครับท่านมาสมัครสิครับนะครับแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการคุมเหล่านี้เนี่ยเริ่มจากตัวของแต่ละรายเองแต่ละบริษัทเอง นะครับว่าจะดูแลกันอย่างไรจะมีวิธีการควบคุมอย่างไรซึ่งเราเปิดเป็นโปรแกรมครับเราอบรมกันมาแล้ว9รุ่นนะครับ
อืม
ให้เขารู้จักระบบการตรวจสอบ ภายในองค์กรว่าตรวจสอบอย่างไรควบคุมกันอย่างไรวิธีการดูอยู่อย่างไรเราทำกันมาตั้งแต่ปี 2564
ครับ
จนถึงปัจจุบันนะครับ
อา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้ก็คือเราก็บอกเขาไปเรียบร้อยหมดแล้วล่ะถ้าผมฟังอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มาย้ำอีกทีหนึ่งวันนี้ที่คุยกันก็ได้ย้ำกับผู้ประกอบการอีกทีหนึ่งว่ามันจะเริ่มวันที่1มกราคม 2569 นี้แล้วนะใครที่
ครับ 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 ครับ
อยู่ในระบบจะต้องขอใบอนุญาตนะเพื่อจะส่งออกก็ต้องเตรียมพร้อมสักนิดหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะเร่งขอซะก่อนให้มันเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากนะครับท่านรองครับวันนี้
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับ
ที่มาช่วยอัปเดตครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ